คำถามที่พบบ่อยในการใช้บริการ SME Coach สมัครสมาชิก SME One ID ไว้แล้วใช้เข้าสู่ระบบ SME Coach ได้ไหมใช้ SME One ID เข้าสู่ระบบ SME Coach ได้เลยเพราะ SME One ID เพียง ID เดียวสามารถเข้าถึงได้ทุกบริการสำหรับ SME หากใครยังไม่มีสมัครผ่านแอปพลิเคชัน SME c o n n e c t หรือเข้าเว็บไซต์ b i t t p o r t a l g o t h หากต้องการสมัครเป็นโค้ชต้องลงทะเบียนใหม่หรือไม่ลงทะเบียนใหม่ที่หัวข้อโค้ชเข้าสู่ระบบบนหน้าเว็บไซต์และกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนต้องการแชทกับโค้ชต้องเริ่มต้นอย่างไรเริ่มต้นจากเข้าสู่ระบบด้วยบัญชี SM1 e ID ที่ลงทะเบียนไว้หากยังไม่มีกดสมัครได้เลยจากนั้นคลิกค้นหาโค้ชแล้วเลือกโค้ชที่ต้องการปรึกษา เมื่อหน้าเว็บไซต์ขึ้นรีวิวโค้ชเลือกส่งข้อความแล้วระบบจะขึ้นหน้าแชทก็พิมพ์คำถามที่ต้องการปรึกษาโคช้ชได้เลยหากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร028215109ในวันและเวลาราชการโตถูกทิศพิชิตความสำเร็จกับ SME โค c ช